สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน ลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้เราเอามาดูหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกันนะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน เป็นบอนสีในตับรามเกียรติ์ ซึ่งลักษณะของเขา เป็นบอนใบรูปใบโพออกยาวๆหน่อยนะคะ กระดูกเส้นร่างแหเนี่ยจะสีขาว ขอบใบจะเป็นสีเขียวนิดหน่อย เอ่อ มีจุดสีแดงกระจายอยู่ทั่วๆใบนะคะ เป็นบอนใบอ่อนผิว คล้ายๆเป็นลิ้นของหนุมานเงี้ยค่ะ ก้านก็สีสมอออกเขียว โคนก้านก็จะคอใบนะคะ ก็จะเรียกคอใบนวล หูฉีกถึงสะดือ เอ่อ หูใบก็แนบชิดกันนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งใบอ่อนใบแก่ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ย ก็จะเป็นตัวแทนของหนุมานเนาะ ลักษณะเหมือนคล้ายๆลิ้นของหนุมานเลยปลายแหลมเห็นไหมคะ หนุมานเนี่ยเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์เมื่อต้องการพิสูจน์ว่าเขาคือหนุมานตัวจริง ตั้งแต่เกิดขึ้นมาครั้งแรก เกิดจากท้องแม่ ก็ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์โดยเหาะขึ้นไปบนฟ้าและหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้แม่ดูนะคะ พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของตัวเอง ให้แม่เห็นว่านี่คือตัวจริง เวลาจีบสาว เวลาพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่านี่คือพ่อนะ เพราะหนุมานเขามีลูกหลายคน เวลาที่ไม่ได้เจอหน้าลูก แล้วก็ไม่เคยเห็นกันแต่เกิด แม่บรรดาแม่แม่ก็จะสั่งว่าถ้าเจอพ่อนะ พ่อเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษคือสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ เวลาเจอบรรดาลูกๆทีนึง หนุมานก็ต้องเหาะไปบนท้องฟ้าค่ะ หาวให้ลูกดู เป็นการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ไม่ต้องพึ่งนิติวิทยาศาสตร์ให้เปลืองเหมือนสมัยนี้นะคะ สมัยนี้ต้องจูงลูก จงจูงมือลูกไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กัน สมัยก่อนหนุมานสบายมาก หนุมานสมัย เอ่อ รัชกาลที่หนึ่งที่เป็นพระราชนิพนธ์เนี่ย หาวถึงห้าครั้งเชียวนะคะ หาวพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กันถึงห้าครั้งเลยล่ะ ผสมและจดทะเบียนโดยคุณบุญมีเพชรดีนะคะ ตัวต่อมาก็เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ หนุมานเชิญธงตอนเล็กๆเนี่ย เขาจะคล้ายๆสีปราด หงเหิน หงสุวรรณ บางทีก็จะจำสับสนนะคะ แต่เมื่อโตขึ้นเขาจะกัดสีแล้วเขาจะมีความแตกต่าง เราจะดูออกยากตอนที่เขาเล็กๆใบเนี้ยนะคะ จะคล้ายหงสุวรรณ หงเหินเลยนะคะ จะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะหน้าใบผิวยาวกระดูก เอ่อ เส้นร่างแหเนี่ยจะขาวชัดเจนเมื่อยิ่งโตยิ่งกัดสีจะขาวเห็นชัดๆเลยนะคะ ตรงกลางที่จุดแดงๆก็จะกระจายแล้วก็พื้นใบจะเป็นสีแดงมากๆกว่านี้ ใบจะพลิ้วไหวเลยนะคะ จะแตกต่างจากหงเหินหงสุวรรณสีปราดมาก เมื่อเขาโตนะคะ ก้านของเขาก็จะสีออก เอ่อ เขียวแดง เขียวแล้วก็มีเสี้ยนนะคะ ใบก็จะออกแนวของเป็นสามเหลี่ยม หูม้วนเล็กน้อยเห็นไหมคะ หูฉีกถึงสะดือม้วนเล็กน้อย มีสีแดงอยู่ตรงกลางตรงสะดือนะคะ นี่แหละค่ะ ใบของหนุมานเชิงธง ซึ่งเขาก็จะนิยมเอาเป็นรูปสักหนุมานเชิงธง เพราะว่าจะถือว่า เอ่อ คงกระพันชาตรีไปรบที่ไหนก็ชนะนะคะ เป็นรอยสักของคนไทยสมัยโบราณ ต้นต่อมาก็คือหนุมานออกศึกนะคะ ต้นนี้ยังไม่กัดสีเต็มที่ ก็เอามาให้ดูก่อนนะคะ กระดูกเส้นร่างแหก็จะเป็นสีแดง พื้นจะเป็นใบสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ก้านก็จะเป็นสี เอ่อ ออกน้ำตาลแดงนะคะ เวลาที่กัดสีเต็มที่แล้วพื้นใบก็จะมีสีขาวกระจาย เป็นเม็ดสีขาวกระจายทั่วใบ ต้นนี้ก็ยังยังเป็นเบบีออกมานิดหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ใหญ่โต รูปทรงใบเห็นไหมคะ เป็นลักษณะใบแหลม ยาว หูฉีกถึงสะดือแล้วก็ใบหูห่างกันนะคะ หูใบสิคะไม่ใช่ <laughs> ป้าสุจะชอบเรียกผิดอยู่เรื่อยเลย หูใบจะห่างกัน ทำให้ดูหน้าของเขาจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ต้มจิตพอเริ่ม เอ่อ กัดสีแล้วก็จะสีขาวกระจาย ตัวต่อมาค่ะ เป็นหนุมานจองถนนนะคะ เป็นบอนใบใหญ่นะคะ ยาวสะพรั่งเลยนะคะ กระดูกความชัดเจนของกระดูกก็คือสีขาวชัดเจนเห็นไหมคะ มีจุดสีชมพูกระจายกระจายทั่วใบ ปลายใบผิวขอบใบสีเขียว หูฉีกถึงสะดือนะคะ หูใบใหญ่มาก ด้านหลังก็จะเป็นกระดูกสีเขียวๆนะคะ ก้านใบก็จะสีเขียวเลยค่ะ ก็จะสวยงามตามแบบฉบับของหนุมาน ซึ่งจะต้องยิ่งใหญ่ ใบจะต้องใหญ่โตให้สมฐานะของคำว่าหนุมานนะคะ ใครก็หามาไว้ปลูกไว้ดูกันนะคะ หนุมานจองถนนค่ะ ต้นนี้ จองถนนเพราะว่าหนุมานจะต้องไปถมถนนเพื่อให้ทัพของพระลักษณ์พระรามไปยังเมืองลงกา ก็ไปจองถนนกันค่ะ ไปถมถนน เพื่อจะให้ทัพทัพเดินทางไปได้สะดวกเนาะ เนี่ยค่ะ ความยิ่งใหญ่ของหนุมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าสุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ